ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ หลังเวทีความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ ช่วงคอนเสิร์ตความสวยงามความวุ่นวายของเขานะครับ พี่น้องก็นะฮะน้องๆแดนเซอร์ก็เตรียมชุดเตรียมอะไรหาขาพริกเผ็ดปะเผ็ดปะ <laughs> น้องเนนี่นะเป็นอย่างคือพริก มันเผ็ด <laughs> เอาสู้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 นะครับพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีนะครับช่วงสวัสดีครับครูสวัสดีครับ <laughs> เมื่อยเนี่ยมาซอยวงสองเมื่อยเนี่ยจักหน่อย
ธรรมดาค่ะมันใหม่
อ่า
ยังอายุโตแล้วนี่เริ่มอายุโตแล้ว
อ่าจังหาหงงานเนาะพอดีเนาะ
เด็กหน่อยกันเด็กหน่อยกันคล่องโตแล้ว
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าเคยอ่ะเป็นแต่แดนทีมเขาเจ้าบ่เคยเตรียมของเองเขาต้องมาบอกเด็กหน่อย
อ่า นี่เราคนเตรียมให้เห็นบ่
แม่ค่ะ ปกติแล้วเขาจะเตรียมให้ลูกน้อง
ครับ
อันนี้พ่อเขาว่าอยู่หมองเนี่ยเขาต้องให้เขาปรับตัวน้ำเฮา
อ่าเดี๋ยวก็ลงโตเนาะ
ดีโตแล้วเอาดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่า กำลังสิเริ่มลงโตครับพี่น้องนะ
มาแล้ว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 
นี่ครับความวุ่นวายความสวยงามความวุ่นวายมาพร้อมกันนะครับนี่มาแล้วครับเตรียมเปลี่ยนชุดครับพี่น้องเอาชุดสวยงามครับปีนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ฮะปีนี้ครูวงหนึ่งก็มาช่วยนะฮะก็เตรียมเปลี่ยนชุดครับเนี่ยความชุลมุนวุ่นวายความสวยงามมาพร้อมกันครับพี่น้องเพื่อที่จะเตรียมโชว์ชุดต่อไปวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีฟ้าบ่มีฝนฟ้าฝนเป็นใจครับวันนี้ปีนี้อุปกรณ์การแสดงของเขาหลายครับอีหลีครับพี่น้องหลายกว่าปีที่แล้วเยอะครับ ครับชุดไหนลงมาเสร็จแล้วก็เก็บครับ ถอดกระบะถอดขนออก เพื่อที่จะเก็บขึ้นรถคอสตูมเลยนะครับ เดี๋ยวฝนฝ่ามากก็จะได้เก็บง่ายๆครับพี่น้อง แต่เก็บบรรยากาศหลังเวทีช่วง ทำการแสดงมาฝากคือเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง นะ ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ครับนักร้องของเรา พระเอกพีทครับ ถ่ายรูปนะ อ่าสองคนเลยครับพระเอกพีทพระเอกวรชัยนะครับ ฝากคำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะอ่า
กำลังจะเอาไปโชว์ครับกองเย้า
เท่ยังอ่ะ กองยาวเนาะกองยาวผู้สาวต้มครับพี่นี่พี่น้อง กองยาวผู้สาวต้มดูชุดนะฮะดูชุดสุดยอดเลยนะ เนี่ย <laughs>
เดี๋ยวต้องทำเปลี่ยนเลยเราจะต้องทำเปลี่ยน
อ่าให้มันเปลี่ยนรถ <laughs> อ่า นะครับเพลงต่อไปเตรียมขึ้นแล้วครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวดูหัวหน้าวัดครับ หัวหน้าวัดต้องดูแลลูกน้องตลอดเวลาเลยครับเนี่ย ไม่ปล่อยให้น้องๆหลุดง่ายๆนะครับเนี่ย สมกับเป็นหัวหน้าครับพี่น้องหัวหน้าหัวหน้าวัดเรา
ไปทั้งมาทั้งยางกันแล้วทั้งมาทั้งยาง มาทั้งยาง ใจอยู่ทั้งยาง ไม่คิดว่าจะของออกที่หลังเราจะซ่าเนี่ย
ครับนางเอกน้ำหวานลงมาแล้วครับนางเอกน้ำหวาน แม่เอมมี่นะครับกำลังใจจากแม่เอมมี่ขอบคุณหลายๆนะครับแม่เอมมี่ นางเอกน้ำหวานสุปรียา มัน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 
ใส่แบบนี้เลย ก็ต้องถอดก็ต้องอย่าง
อ่า นะครับพระเอกกับนางเอกเขาคุยกัน บ่ปล่อยให้ลูกน้องลำบากครับพระเอกวัดหัวหัวหน้าผู้นำทีมงานเรานะฮะ พระเอกวัดศิวดลนางเอกน้ำหวานมาเดียว นี่แหละครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้น ไม่ว่าจะเป็นวงไหนๆก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง โอเคสู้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  สู้
มื้อนี้มื้อนี้อาจจะแบบว่าฟังยากๆแน่ไปเทิงหาดฟังยากๆแน่เพราะว่า
อ่าไม่ยากหรอก
เสียงมันสะท้อนนะคะพี่น้อง
จับจังหวะกองเอา
ไม่อ่านค่ะ
โอเคนะฮะนี่นะความวุ่นวายเฮาพี่น้อง นี่ครับก็สิจบเพลงก็สิจบแต่ละโชว์แต่ละโชว์ นักแสดงต้อง standby วิ่งขึ้นวิ่งลงครับพี่น้อง นี่ครับความสวยงาม พี่น้องก็กำลังม่วนนะครับตอนนี้ เอาวันนี้บอสโจก็นั่งไม่ติดเช่นกันนะครับวันนี้ บอสโจต้องมาซอยเบิ้งซอยแง่งซอย ตลอดเวลาคือกัน นี่เมื่อจะโมงน่ะ
รอคืนนี้ครับ โจอีกรอบนึง
อ๋อ บอสช่วงบอสโจป่ะอ๋อไปลองเพลง
เพลงเดียว ร้องเราทักทายแล้วก็
แล้วครับพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีช่วงแสดงนะครับ จนกว่าสิเบิดช่วงคอนเสิร์ตก็จังสิเศร้าวุ่นวาย ครับ หมดช่วงคอนเสิร์ตถึงจะเลิกวุ่นวายขายขนมครกกัน เอาฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน ฝากเป็นแรงใจเพราะนั้นนำนะครับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ